สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา กำจัด แมลงวันทอง ถือว่าแมลงวันทองนะครับ กำลังแพร่ระบาดเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ในสวนของผมแล้วก็สวนใกล้เคียงนะครับท่านผู้ชม การกำจัด แมลงวันทอง หรือว่าแมลงวันทั่วไปนั้นนะครับ วิธีแรกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะ ใช้ ขวดน้ำเปล่านะครับ มาทำเป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับ ล่อแมลงวันทอง ให้เข้าไป ในขวดนี้แล้วก็ ไม่สามารถออกมาได้นะครับ ก็ จะ ค่อยตายไปในที่สุดนะครับ จำนวนเยอะมากนะครับท่านผู้ชมถือว่า ในส่วนของผมนั้นนะครับระบาดหนักมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ กำจัด แมลงวันทองนะครับ โดย จะ เอาลูกอินทผลัมนะครับที่มีหนอนของ ตัวอ่อนของ แมลงวันทองนะครับ นำใส่ถังนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับถังนี้นะครับ ก็ทำได้ง่ายนะครับท่านผู้ชม นี่ครับแมลงวันทองก็ยังมาไต่ตอมอยู่นะครับ ขนาดลูกเน่าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ยังมา ไต่ตอมอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับเจ้าลูกที่เน่านี่นะครับท่านผู้ชม ใส่ในถังนะครับ ยังไงมันก็ร่วงอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ เอาออกใส่ถังเลยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ หนอนแมลงวันทองนะครับเป็นตัวเต็มวัยนะครับ ก็จะกำจัดแมลงวันทองได้ เยอะมากนะครับท่านผู้ชม ก็เอาจากต้นหมดแล้วนะครับทุกจันทร์แล้วนะครับก็มาเอา ตรงที่ ร่วงไปนะครับท่านผู้ชม เอาใส่ถังเลยนะครับ พอลูกที่ยังร่วงอยู่ยัง เป็นลักษณะสภาพ ก็ ไม่เสียหายทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะมีตัวหนอนอยู่นะครับครับ ตัวหนอนอยู่ ด้านในนะครับเป็นตัวหนอนแมลงวันทองนะครับท่านผู้ชม จะใส่ถังให้หมดนะครับ ชมครับเมื่อเราได้ผลอินทผลัมที่ร่วงอยู่กับพื้น หรือว่าคาที่จันทร์นะครับที่เน่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เก็บใส่ถังมาเรียบร้อยนะครับก็เกือบเต็มถังนะครับท่านผู้ชม แล้วก็น้ำนะครับ เทใส่เลยนะครับท่านผู้ชม ครับ นะครับพอเทน้ำใส่ ถัง นะครับพอประมาณนะครับให้ท่วมนะครับกดลงไปให้ท่วมลูกอินทผลัมนะครับท่านผู้ชม เราก็จะ ใช้ถังนะครับ กดทับอีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ถังอะไรก็ได้นะครับท่านผู้ชม ก็ ให้เทน้ำใส่นิดหนึ่งนะครับให้ ได้กดทับ ให้ผลอินทผลัมนะครับที่ เรานำมาใส่น้ำนะครับก็คือผลอินทผลัมที่ร่วงนะครับอยู่กับพื้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับประมาณ1 คืนก็พอนะครับ รอ แล้วก็เอาออกนะครับไปเททิ้ง ใส่ต้นไม้หรือว่าต้นอะไรก็ได้นะครับ รอบๆต้นไม้ชนิดไหนก็ได้นะครับเพื่อ เป็นปุ๋ยนะครับ ของต้นไม้หรือพืชต่อไปนะครับท่านผู้ชม ก็ทิ้งไว้ประมาณ1 คืนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้ามาดูผลกันนะครับว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผ่านไป1คืนนะครับท่านผู้ชมก็ มาดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรครับมีหนอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ ตัวอ่อนของหนอนแมลงวันทองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ที่ลอย อยู่ตรงผิวน้ำนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ แล้วก็ติดอยู่ในลูกของแต่ละลูกอีกก็เป็นจำนวนมากนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นการ กำจัดนะครับหรือว่าทำลายวงจร การเจริญเติบโตของ แมลงวันทองได้เป็นอย่างดีนะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ที่ จะกำจัดแมลงวันทองนะครับเพื่อไม่ให้แพร่พันธุ์นะครับ แล้วก็ไปทำลายพืชผล ของอินทผลัมหรือว่าผลของผลไม้ แทบทุกชนิดเลยนะครับท่านผู้ชมแมลงวันทองเป็นตัวทำลายที่ดีที่สุดนะครับทำลาย ผลไม้นะครับ ต่างๆนะครับท่านผู้ชมที่ เขาสามารถ เจาะเข้าไปวางไข่ได้นะครับท่านผู้ชม ก็จะทำให้ เกิดความเสียหายต่อผลไม้นานาชนิดได้ เยอะมากทีเดียวนะครับสำหรับแมลงวันทองนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือหนอนหรือว่าตัวอ่อนของแมลงวันทองนะครับ ที่ลอยขึ้นมาตาย ตรงผิวน้ำแล้วก็ที่ตายอยู่ใน ด้านในของลูกอินทผลัมในแต่ละลูกด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับมีตัวหนอนเยอะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตายติดอยู่ด้านในนะครับ ครับตัวหนอนตัวเล็กๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตายติดอยู่ด้านในลูกนี้ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเล็กนะครับท่านผู้ชม ครับตัวหนอนที่โตหน่อยก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับ ที่ลอยขึ้นมาตายเหนือผิวน้ำนะครับ ก็ถือว่าการ กำจัดหรือตัดวงจรชีวิตของ แมลงวันทองนะครับ ถือว่าวิธีนี้นะครับโดยการแช่น้ำไว้1คืนหรือว่า2คืนก็ได้นะครับ ก็ทำให้หนอนหรือว่าตัวอ่อนของแมลงวันทองนั้น ตายไปทั้งหมดนะครับที่อยู่ ในถังนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ ที่สวนของท่านนะครับที่ มีแมลงวันทองระบาดเยอะๆนะครับก็เก็บลูกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ลูกที่ร่วงหล่นหรือว่ากำลังเน่านะครับ นำมาใส่ถังแช่น้ำไว้ประมาณสักคืนสองคืนนะครับ ก็จะทำให้ แมลงวันทองนั้น ลดลงได้เป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้จะกำจัดได้ทั้ง ตัวผู้และตัวเมียด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ